คนท้อง 6 เดือนแรก อย่าเพิ่งตามใจปากตัวเองเชียว เพราะอาหารกลุ่มนี้เข้าไปทำร้ายลูกในท้องได้ รีบมาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ สิ่งที่คนท้องต้องระวังที่สุด คือเรื่องการกินเลยค่ะ เป็นแม่ท้องบางทีปากก็อยากกินนู่น อยากกินนี่ จะตามใจปากตัวเองคงไม่ได้ทุกอย่างหรอกค่ะ สำหรับแม่ท้อง 1-6 เดือนแรก อาหารที่ห้ามกินในช่วงนี้จะมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ 1. เนื้อสัตว์ดิบ นอกจากเนื้อสัตว์ดิบแล้ว ยังรวมไปถึงอาหารทะเลดิบด้วยนะคะคุณแม่ ทั้งซูชิเอ่ย ซอยจุเอ่ย ลาบดิบ ก้อยดิบ ขอสั่งห้าม เพราะเนื้อดิบทุกชนิด แม่ท้องเสี่ยงติดเชื้อซาโมเนลลาและลิสทีเรีย ที่ทำให้คุณแม่มีโอกาสเสี่ยงแท้งลูกได้ค่ะ 2. อาหารกึ่งสำเร็จรูป อาหารแช่แข็งในกล่อง แค่อุ่นก็พร้อมเสิร์ฟ เป็นอาหารที่แม่ท้องไม่ควรทานมากค่ะ เพราะอาหารที่ผ่านการแช่แข็ง หากไม่ได้รับการอุ่นให้ทั่วถึง มีโอกาสพบเชื้อลิสทีเรีย ที่ทำให้เสี่ยงแท้งลูกได้ ดังนั้นแม่ท้องควรทานอาหารที่ปรุงสุก ปลอดภัย และได้สารอาหารที่ครบถ้วนมากกว่าค่ะ 3. ปลาที่มีสารประหลอด ปลาทุกชนิด แม้ว่าจะมีสารโอเมก้า 3 เสริมพัฒนาการลูกในท้อง แต่ปลาบางชนิดมีสารประหลอดที่ทำให้แม่ท้องกินเข้าไปทำลายสมองและระบบประสาทของลูกในท้องได้ ปลาที่มีสารประหลอดที่แม่ท้องไม่ควรทาน เช่น ปลาทูน่าในกระป๋อง และปลาอินทรีค่ะ 4. ไข่ดิบ ไข่ที่ดีและปลอดภัย ต้องเป็นไข่ที่ผ่านการปรุงสุกเท่านั้นค่ะ แม่ท้องที่ชอบการกินไข่ดิบคงต้องงดไปก่อน เพราะไข่ดิบอาจพบเชื้อซาโมเนลลาปนเปื้อน ที่เป็นเชื้อทำให้คุณแม่เสี่ยงแท้งลูกได้ ดังนั้นต้องทานไข่ที่ปรุงสุกเท่านั้นนะคะ และข้อสุดท้าย 5. ของหมักและของดอง อาหารอย่างของหมักและของดองที่นอกจากมีปริมาณโซเดียมที่สูงแล้ว อาหารหมักดองบางอย่างอาจพบเชื้อโรคปะปนในระหว่างกระบวนการทำที่ทำให้แม่ท้องเสี่ยงครรภ์เป็นพิษได้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่อันตรายมากค่ะ หลังจากนี้ดูเหมือนว่าคุณแม่คงต้องระวังเรื่องการกินให้มากขึ้นนะคะ แม้อาหารบางอย่างจะเป็นของกินธรรมดา แต่กลับเข้าไปทำร้ายลูกในท้องได้ ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ กินอย่างปลอดภัยใส่ใจลูกในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย